สวัสดีครับ ครูพักลักจำ by PingPong นะครับผมก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆหลายๆท่านหลายๆคนเลยนะครับ เกี่ยวกับการ ถอดชิปขยายนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชิปขยายนะครับ โดยที่ไม่ใช้ ไม่ใช้เครื่องเป่าลมร้อนนะครับ ก็เพื่อนๆบอกว่าไม่มีเครื่องเป่าลมร้อน แล้วก็แบบบางทีก็คือไม่ใช่ช่างเนาะไม่ได้ไม่ได้จำเป็นว่าต้องซ่อมอะไรขนาดนั้นเนาะแต่ว่าอยากเปลี่ยนเองทำเองนะครับ ก็จะมาลองดูนะครับ ก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับผมแต่คิดว่า ผมน่าจะทำได้ครับผม <laughs> โอเค สิ่งที่ต้องมีนะครับผมหลักๆเลยก็คือตะกั่วเนาะ ตะกั่วผมใช้ยี่ห้อนี้นะครับ นี่เขาไม่ได้สปอนเซอร์เขาไม่ได้มาอะไรผมนะครับ แต่ว่าผมใช้ตัวนี้ตลอด ซึ่งมันดีมากๆเลยนะครับ นี่นะฮะอร้อยหกสิบสี่สิบนะครับผมตินลีดนะครับ ก็ขนาด หนึ่งจุดสอง นะครับผม แล้วแต่เรานะฮะ แล้วก็ <coughs> ลวดสับตะกั่วนะครับ ผมก็ใช้เป็นยี่ห้อนี้นะครับผม ผมก็จะไม่พูดแบรนด์เนาะ ก็เป็นยี่ห้อนี้นะครับ เขาก็ไม่ได้สปอนเซอร์ผมนะครับผม <laughs> โอเค สิ่งที่ต้องมีหลักๆเลยนะครับ แล้วก็หัวแร้งครับผม หัวแร้งผมก็ใช้ยี่ห้อนี้นะครับ นี่นะฮะ ก็ ควรมีนะครับผม ถ้าจะทำจริงๆนะฮะ ไม่งั้นพังแน่นอนนะครับ โอเค มาเริ่มต้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดคาปาออกก่อนเพื่อที่จะในการวาง อ่า ในการวางของหัวแรงมันจะได้ง่ายขึ้นนะฮะ ก็ดูกันไปยาวๆนะครับ อ่า ถอดไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวค่อยดูดออกทีหลังไม่เป็นไรนะครับ ที่ผมจะถอดก็คือผมจะวางหัวแรงไว้ฝั่งนี้นะครับผม ฝั่งนี้นะฮะ ผมจะได้ ผมจะทัดซ้ายเนาะ ผมจะทัดซ้าย แล้วก็ประคีบนะครับ ต้องมีนะฮะ โอเค ก็เริ่มเลยนะครับผม <coughs> ก็เอาตะกั่วกับหัวแรงนะครับผม ตะกั่วไปเติมนะครับ เติมให้ทั่วนะฮะ ระวังอุปกรณ์ตัวอื่นๆด้วยนะครับ พวก C ตัวเล็กๆ แล้วก็ R R ตัวเล็กๆนะครับ ทางด้านหน้าและด้านหลังเนี่ย อันนี้คือ <laughs> ผมลืมบอกไป ตัวนี้คือชิปขยายเขาไหม้นะครับ เห็นไหมฮะ ที่ขาวๆนี่คือผมเอาทินเนอร์มาเช็ดนะครับ เดี๋ยวค่อยเช็ดอีกทีนึงนะฮะ เห็นไหมครับ มันไหม้เนาะ เดี๋ยวเปลี่ยนนะครับ อ่า นี่ฮะ เติมเลยครับ เติมให้เต็มเลยนะครับ อ่า โอเค พอเราเติมเต็มเสร็จปุ๊บนะครับ ก็ใช้เนี่ยนะครับผม หัวแรงนะครับ ค่อยๆนาบไปนะครับผม ทั้งสองฝั่งนะครับ มันก็จะยากนิดหน่อยนะครับผม มีความยากอยู่แน่นอนนะครับ อ่ะ ก็หันหันทางหันทางให้มันให้มันโอเคเนาะ เนี่ย มันจะมีอุปสรรคขวางกั้นนิดหน่อยนะครับ นะครับ ซ้ายทีขวาทีนะครับ ค่อยๆนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวลายวงจรมันหลุดมันขาดได้นะครับ ยกทีละฝั่งก็ได้นะครับ ถ้าใครได้ยินเสียงโอ้โหโอ้โหเนี่ยผมดูบอลอยู่นะฮะ อ่าเนี่ยนะครับผม ยกทีละฝั่งนะครับผม อ่า หลุดแล้วนะครับผม นะฮะ นี่นะครับ หลุดออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ตะกั่วที่เหลือนะครับ ตะกั่วที่เหลือนะฮะ ก็ใช้ลวดสับตะกั่ว นี่คือเราจะเปลืองนิดหน่อยนะครับผม เปลืองลวดสับตะกั่ว แล้วก็เปลืองตะกั่วนะครับ นี่นะครับผม สับเลยนะครับ เห็นไหมฮะ มันตะกั่วมันจะขึ้นมานะครับ อ่า เนี่ยมันใช่ไหมฮะ ตะกั่วมันก็จะขึ้นมาที่ลวดสับตะกั่วเต็มเลยนะครับ ก็คือมันเราจะเสียตะกั่วกับลวดสับตะกั่วไปเยอะมากเนาะ แต่ก็ถ้าชั่วครั้งชั่วคราวมันก็ไม่ค่อยเป็นอะไรมากเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่แบบอยากเปลี่ยนเองอยากทำเองนะครับ แล้วก็ขยายผลไปเป็นช่างซ่อมเองก็ได้นะครับผมเนาะ นะฮะ อ่า เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็คือมันจะมีขาของชิปขยายเนี่ยยังหลุดเหลือไว้อยู่เห็นไหมครับ เพราะว่าขามันขาดไปนะครับผม ตอนที่เราทอดออกมา เพราะว่าชิปขยายมันไหม้เนาะ มันก็เลยขาดอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำการ สับตะกั่วแล้วก็เอามันออกมานะครับ อย่าดึงเด็ดขาดเลยนะครับ ถ้าดึงปุ๊บเนี่ยลายวงจรมันจะขาดนะครับ ระวังนะฮะ
สิบห้าคน เรียนมุมครับ เปลี่ยนห้าคนครับฮ่องกงของเรา
นี่นะครับ ผมก็ใช้ลวดสับตะกั่วเนี่ยครับ ค่อยๆนะครับผม ค่อยๆลูบให้ตัว ขามันที่มันติดอยู่นะครับ หลุดออกนะครับ
ครับตรงกลาง ใจคอครับเอาแล้วให้มาแล้ว
อ่ะ ฝั่งนี้น่าจะโอเคแล้วครับ
เอาเลยครับมาที่ ตามขบวน เปิดแล้วมาฉลับแล้วฉลับตรงนั้นโกออกมาเรา
อ่า หลุดแล้วฮะ
ไม่ทัน
ตรงนี้นะครับ
เวลาครับ
เห็นไหมฮะ ถ้าเราใช้หัวแรงนี่ดีนะครับผม มันก็จะง่ายนะครับ
เปิด
ต้องระวังนิดนึงเนาะ
เปิดติดส้นเท้าครับดูครับ รับก่อน
แต่ว่าถ้าเราวงจรมันขาดยังไงก็เดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนะครับ ว่ามันจะแก้ไขอะไรยังไงได้นะครับ
บอกลุงโฮโฮชื่อนี้จริงคุณผู้ชมเบอร์ยี่สิบ เบอร์ยี่สิบฮ่องกงชื่อ ลุงโฮโฮจริงๆครับผมไม่ได้ฟุกนะคือไม่พอเป็นภาษาไทยอ่ะมันก็คิดเป็นศัพท์ภาษาไทยได้ไง
นะฮะ ไม่หลุดนะครับผม ถ้าไม่หลุดอย่างเงี้ยคือเสี่ยงว่าลายวงจรจะขาด โอเค หลุดแล้วนะครับ
ชื่อลุงโฮโฮจริงๆ
อ่ะ ทำความสะอาดอีกรอบครับ
มาแล้วครับนี่อันนี้น้องรักเลยนะครับ
อ่ะ โอเค แล้วก็ใช้ทินเนอร์นะครับผม ทำการขัดนะครับผม
เชื่อตูไปสิบเก้า
นี่นะฮะ เห็นไหมฮะ
กระโดดขึ้นมา
ก็ขัดให้ทั่วเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลายวงจรกันครับว่ามันมีตรงไหนขาดอะไรยังไงบ้างหรือเปล่านะครับ
แล้วตอนนี้
อ่า โอเค นี่นะครับ ก็ทำการทอดมาเรียบร้อย แล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลายวงจรนะครับผมที่มันหลุดออกมาเนาะ แล้วก็มันทำให้ลายวงจรมันขาดใช่ไหมครับ นี่นะฮะ ตรงนี้นะครับผม อ่า ตรงนี้นะครับ ซึ่ง ซึ่งจุดนี้นะครับผมที่มันขาดเนี่ย มันจะต่อกับชุดนี้นะครับ ต่อกับชุดนี้
แรงแขนดีนะครับ
แล้วก็ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ต่อกับชุดนี้นะครับ ซึ่งตรงลายวงจรคู่นี้นะครับผม ตรงนี้นะครับ มันจะวิ่งมาเนี่ยครับผม วิ่งมาปึ๊บ แล้วก็มาต่อกับจุดนี้ วิ่งมานี่ปึ๊บนะครับผม ซึ่งมันต่อกันนะครับ มันต่อกันตรงนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำไงได้ที่เราลงชิปขยายปุ๊บแล้ว ต้องทำให้ไอ้เจ้าขาชุดนี้นะครับ สองจุดนี้นะครับผม มันไปถึงกับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็คือชุดเนี้ยกับตรงนี้ครับผม มันติดติดกันอยู่นะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวผมลองวัด เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมลองวัดไฟให้ดูนะครับ
แต่ว่าเขาก็ไม่รีบนะครับสกอร์ที่ต้องการอยู่
อ่า วัดติดนะครับผม ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กับตรงนี้มันต้องถึงกันนะครับ เอ้ย ใช่ไหม
น้องรักผมบอก
แป๊บหนึ่งนะครับ
เป็นน้องรักของคุณบอลลงไปเล่นเนี่ย
อ๋อ แก้ไขครับผม อ่า ใช่แล้วครับ ตรงนี้กับตรงนี้มันต้องถึงกัน แต่ตรงนี้มัน มัน มันยังไม่ถึงกันนะครับ เห็นไหมฮะ มันยังไม่ถึงกัน เพราะว่ามันมีลายวงจรตรงนี้ขาดอยู่นะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้มันขาดอยู่ เนี่ยนะฮะ
คิว
อ่า ทีนี้เวลาเรา เวลาเราลงชิปขยายนะครับ เราก็ต้องทำให้จุดนี้ถึงกันให้ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมทำให้ดูครับ ณ ตอนนี้เราทอดชิปขยาย แล้วก็ทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราเอาชิปขยายตัวใหม่มาวางนะครับ อ่า อันนี้เราจะไม่ใช้น้ำยา เอ่อ ตะกั่วเหลวเลยนะครับ
คิวมาเข้าป้อมสองสองจะเปลี่ยนนะครับ
เราจะไม่มีการใช้ตะกั่วเหลวนะครับ อ่ะ เอาตัวใหม่ลงมานะครับ นี่ครับ วางให้มันตรงๆนะครับ
ในจังหวะที่มัน
วางให้มันตรงๆนะ
ยืดยืดสุดแล้วลงมาปุ๊บครับรู้เรื่องครับ ใช่ครับรู้เรื่องครับ
ก็ลง
ท้ายเกมแล้ว
ลงให้มันพอดีพอดีนะครับ
ใครก็มาครับตะคิวครับ ไปเลยครับแต่มาทั้งนั้นครับมาตามคิว แต่ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าสตาฟเราตรวจเช็คฟรีสองที่ประการ ไม่ต้อง
โอเค นี่นะครับ
ตรวจฟรีสองที่ประการตรวจแค่นั้นพอ
แล้วก็ ทำการนะฮะ
ตรวจเสียเวลา
เติมตะกั่วไปจุดใดจุดหนึ่งก่อนนะครับ
ได้ครับ สั้นๆยังต้องมีพื้นที่เบี่ยงเปิดมาเบี่ยงมาได้ครับ
อ่า นี่นะฮะ ผมก็จะทำการล็อกขาไว้นะครับ ผมหนึ่งขานะครับ เนี่ยผมล็อกไว้แล้วนะครับ
เก็บได้ครับ
ก็จัดขาให้มันตรงครับ
มาไม่ดี ของเราแล้วสุดท้ายผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับ
โอเค แล้วก็ทำการเติมตะกั่วลงไปนะครับ
ต่างคนต่างมองบอลนะเหมือนมีคนถึงก่อนครับ
เติมตะกั่วลงไปเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนตอนที่เราทอดนะครับ นี่นะฮะ
ตัดกลับมาลูกนี้โอ้โหโดนนักไก่ไกลครับ มีที่ รับได้ครับ
เติมให้ทั่วเลยนะครับ รูดๆเลยนะฮะ ค่อยๆรูดนะครับ
ยาวมา
อ่า โอเค เสร็จปุ๊บนะครับ ด้านหลังเช่นเดียวกันนะครับ ก็เติมตะกั่วลงไปนะครับผม ขออภัยครับ เสียงมอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวขอจัดตะกั่วด้านหลังนิดนึงนะครับ ให้ขามันตรงนะฮะ
ดูว่าตึงแค่ไหนด้วยนะครับ ไม่ได้ครับเสกสรร
โอเค
แค่ยืดผิดจังหวะแล้วครับ
เติมตะกั่วนะครับ
ดูบอลลูมาภูวเนศครับขึ้นไกลมาสูงภูเนศ ท้องมาไม่ได้
เหมือนตอนแรกเหมือนเดิมนะครับ เติมตะกั่วลงไปนะฮะ
แล้วเราได้ฟาวครับเอาครับ
นี่นะ แบบนี้นะครับ โอเค เติมให้มันเต็มๆนี้เลยนะครับ ให้มันทั่วแบบ อ่า ให้มันติดอย่างนี้เลยเนาะ
ลุงโฮโฮครับ
เสร็จปุ๊บนะครับ
ลุงโฮ
เสร็จปุ๊บนะครับ
เตะโอ้โห
เราใช้
โอ้โหลุงเตะ
ใช้นี่ครับ ลวดซับตะกั่วนะครับผม ไปซับออกนะครับ เพื่อให้ตะกั่วส่วนเกินมันหลุดออกมานะฮะ อ่า ก็ใช้เวลามากกว่าที่เราใช้เครื่องเป่าลมร้อนเนี่ยนะครับ เนี่ย เอาลวดซับตะกั่วไปนาบนะครับ ค่อยๆนาบออก เดี๋ยวตะกั่วมันจะค่อยๆซึมขึ้นมานะครับ ที่ลวดซับตะกั่วนะครับ
ครับเมื่อกี้เราได้หนึ่งหนึ่งสามมานะ แบบนี้ตรงนี้เลยครับ วาลิสไปครับวาลิสเปิดมาใหม่คราวนี้เสา
อ่า นี่นะครับ
ตกมา โอ้โห นิดเดียว มาชกมาไม่ถึงภูวเนศ
อ่า แล้วก็เช็คครับผมว่า เอ้ย มีตรงไหนที่มันยังไม่ออกหรือเปล่า แล้วก็มีตรงไหนที่มันดูเหมือนช็อตหรือเปล่านะครับ ก็ไปซับเพิ่มนะครับ
ลูกที่ตีเสมอ นี้มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับ
ค่อยๆทำนะครับ
สามมาเป็นสองสาม
อ่ะ โอเค ด้านนี้ผมคิดว่ามันโอเคละ ไปด้านหลังบ้างนะครับ เนี่ย ตัวตะกั่วเสียไปแล้วนะครับ ตัดออกครับ
ลูกสามมาแล้ว เปิดยาวมา เดิมครับสกรีนดาวเขียนออกครับ
ซับตะกั่วเช่นเดิมครับ
ใครเสียก็คือ
ค่อยๆซับนะครับ
ลูกเดียว
วางหัวแรงให้มันพอดีพอดีกับร่องขาแล้วก็ ตัว ลวดซับตะกั่วนะครับผมนะฮะ
ไม่ดี
เอาจริงๆก็ต้องใช้ความชำนาญนิดนึงเนาะเอาจริงนะครับบอกกันตรงๆนะครับ
มาครับ
ตะกั่วต้องดีหัวแรงต้องดีนะครับผมแนะนำนะครับ
เอาได้ครับ
อ่า เนี่ยตอนนี้ผมคิดว่าผมโอเคแล้วเดี๋ยวผมจะต้องทำการทำความสะอาดนะครับ
ด้วยครับคุณต้องรายงานครับเริ่มมีผู้สินครับ ใครยกก็ได้ครับ
วางชิปขยายให้ถูกฝั่งนะครับผมเขาจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่นะครับว่าฝั่งไหนตรงไหนยังไงนะครับ
ดีนะอย่างมายกพงศกร ตัดเข้าไปลูกนี้ยังได้อยู่เปิดกลับมาโอ้โหขึ้นไม่ได้ครับ
ขัดไปเลยครับแล้วก็คือพอตอนที่เราไปซับตะกั่วเนาะมันจะมีความสีเหลืองๆอะไรเงี้ยนะฮะเราก็ทำการ เอาทินเนอร์มาเช็ดนะครับเราเราจะได้เห็นนะฮะ
ครับแล้วก็จังหวะล็อกมาเนี่ยเข้าเหยียบซ้ายด้วยครับแต่ว่าจังหวะเปิดเนี่ย เลย
อ่ารอยแห้งนะครับแล้วก็สำรวจเลยครับผมว่ามีตรงไหนช็อตอยู่หรือเปล่านะครับ อ่ะฝั่งนี้ก่อนนะฮะ
เราได้หรือไม่
ฝั่งนี้นะครับผมเท่าที่ผมดูก็คือมีจุดหนึ่งนะครับ ที่มันยังติดกันอยู่ก็คือจุดนี้นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูผ่านกล้องแล้วกันไอ้ผ่านแว่นขยายนะครับ
สำคัญสำคัญคือวิน ซ้ายสุด ไม่ถึงครับคนเอก
อ่านี่นะครับผมตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะฮะยังมีรอยยังมีรอย บัดกรี ช็อตขากันอยู่นะครับ
จากลูก
จุดอื่นโอเคนะครับมีจุดนี้เนาะส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็มีนะครับผม ด้านหลังก็มีตรงนี้นะครับผมที่ยังช็อตถึงกันอยู่ ต้องไม่ถึงกันนะครับ ตรงนี้โอเคแล้ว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 นะครับ ตรงนี้นะครับที่ยังช็อตกันอยู่นะฮะตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยว แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ อ่าเดี๋ยวแก้ตรงนี้ก่อนเนาะ แก้โดยการผมก็เติมตะกั่วอีกครับ
ครับโอ้ยอ่าครับกลับมาครับเราได้ฟาวเดี๋ยวเกมรับเราก็
อ่าแล้วก็ซับตะกั่วออกครับ ตัดลวดซับตะกั่วทิ้งไปนะครับที่มันซับแล้วเราใช้ไม่ได้แล้วนะครับ
ต่างคนต่างก็เจอบอลแต่ว่าเราวันต่างขวาครับ เรียกขวาได้
อ่าโอเคคิดว่าโอเคแล้วครับ ส่วนด้านหลังนะครับผมตรงไหนนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตจัดขานิดนึงนะครับเพราะว่าเราทำแบบนี้เนี่ยมันจะ วางชิปขยายยากนะครับ ถ้าวางไม่ตรงตั้งแต่แรกคือมันเบี้ยวเลยนะครับ ผมก็ใช้คัตเตอร์นะฮะ
อีกแล้วนะ ดูครับลุงทำอะไร
นี่นะครับแบ่งนิดนึงนะครับ
ลุงเข้ากลาง ซื้อประเทศไทยลีกไป อยากทำไม่ใช่เหรอ ไปฝ่ายครับฟาริส
หลายขั้นตอนนิดนึงนะครับผมถ้าไม่มี เครื่องเป่าลมร้อนนะครับ เอาไปก็คือเอาไปว่ามันเป็น guideline เนาะจริงๆนะครับผมเป็น guideline ให้เพื่อนๆนะครับ
แถวสองเป็นทีมฮ่องกง นะครับจังหวะสวนกลับขึ้นมา
เพราะว่าเพื่อนๆถามว่ามันทำได้ไหม มันทำได้นะครับผมแต่ว่า
ผู้สินโอ้โห
มันก็ต้องใช้
ขอบคุณครับ
ความสามารถนิดนึงนะครับ
ขอบคุณครับ ยอมเหลืองก็ยอม ผู้สินที่สี่ครับอะไรกันครับถ้าเพย์ออนไปได้เปรียบเนี่ยโอ้โหเสียหายครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ ลูกนี้เนี่ย ว่ากันตามตรงก็เป็นคนเป่านะครับเพราะว่าเขาได้เปรียบครับ ข่าวนะ พอเห็นฮ่องกงหลุดปุ๊บเป่าได้ ครับ เหลืองตอนนี้เนี่ยก็เหลืองกับแดงครับ
อ่ะโอเค
รอดไปครับ
ผมเติมตะกั่วไปแล้วก็ซับออกใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาเช็คเหมือนเดิมนะครับผมว่า ว่าขาตรงเมื่อเมื่อเมื่อกี้เนี่ยนะครับมันยังติดอยู่หรือเปล่านะครับ ก็คือจุดที่ควรจะไม่ติดมันต้องไม่ติดกันนะครับจุดที่ควรติดกันก็ต้องติดกันนะครับ มาส่องนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะครับในกล้องนะครับผม
ใหม่ครับ สี่นาทีสุดท้ายของการทดเวลา เรียกเดียวเสมอมาสนุกเลยครับ
โอเค เดี๋ยว ทำการวัดเช็คนะครับผมว่าจุดที่มัน เหมือนจะติดกันนะครับผมก็คือจุดลายตรงนี้นะครับผมลายตรงนี้นะฮะ ตรงนี้กับลายนี้ต้องไม่ถึงกันนะครับ
ลึกออกไป
อ่าโอเค ไม่ถึงกันเนาะ จุดนี้นี่ที่มันคาดไปนะครับจำได้ไหมครับตอนแรกนะครับขาดนี้นะครับกับขาดนี้นะฮะที่ มีขาดติดอยู่แล้วก็ลายวงจรมันขาดนะครับมันต้องถึงตรงนี้นะครับ
ไว้ครับแล้วบอลเตะ
อ่าตรงนี้ถึงไหม
โอ้ยลุงลุงโอ้
อ่าถึงอยู่นะครับ แสดงว่าขาที่เราที่ที่เราวางไปนะครับผมชิปขยายเนี่ย มัน มันค่อมไปถึงพอดีนะครับผมมันค่อมไปถึงพอดีนะฮะ มันพาดแบบว่ามีรอยมีรอยต่ออย่างนี้เนาะ มีรอยต่ออย่างนี้นะครับแล้วก็เราเอาชิปขยายวางตรงกลางๆอย่างนี้นะครับมันทำให้โดนทั้งสองฝั่งนะครับผม โอเคครับ วัดเช็คนะครับวัดเช็คนะครับตรงนี้ต้องไม่ถึงกันคู่นี้กับคู่นี้ก็ต้องไม่ถึงกัน อ้าวถึงกันด้วยเหรออ๋อไม่ถึงนะครับ อ่าโอเคไม่ถึงกันนะครับ
ก็ไม่ชัดเจน
จุดนี้กับจุดนี้ ต้องถึงกัน โอเค อ่ะ นี่แหละครับ <coughs> ก็คือการถอดชิปขยาย แล้วก็ใส่ชิปขยายโดยที่ไม่ได้ใช้เครื่องเป่าลมร้อนนะครับผม ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ ยากนิดนึงนะครับผม แต่ก็ ถ้าใครใช้ หัวแร้งชำนาญนะครับผม แล้วก็ ใช้ตะกั่วได้ดีนะฮะ ก็สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเทสกันดีกว่าครับว่าเพลง ที่เราเปิดเนี่ยชิปขยายมันใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวก่อนที่ผมจะต่อลำโพงนะครับ ผมจะเสียบ จ่ายไฟเข้ามาก่อน ถ้าจ่ายไฟปุ๊บแล้วมีช็อตไหม้เนี่ยแสดงว่าแน่นอนครับ ตรงนี้มีปัญหานะฮะ นี่นะครับผม เรายังไม่ทันเราไม่ต้องเปิดนะครับ เสียบเลยครับปึ๊บ อ่ะโอเค ทุกอย่างนิ่งสนิทนะครับ ผมไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ เดี๋ยวผมลองเปิดดูครับ ยังไม่ได้ต่อลำโพงนะฮะ
ไม่ต้องสนเลยครับเตะเลยลุง
โอเค แตะนิดนึงครับ อ่ะชิปขยายมีความร้อนเบาๆ โอเคครับผมแสดงว่าชิปขยายเริ่มทำงานละ เดี๋ยวต่อ ต่ออืมต่อลำโพงนะครับ ต่อลำโพงแล้วก็เทสเปิดเพลงกันนะครับ คลิปยาวๆหน่อยนะครับผม เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ต้องพูดต้องคุยต้องเจรจาต้องอธิบายให้เพื่อนๆฟังนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยว จะไม่เห็นภาพนะครับผม ก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับ แล้วก็หลายๆท่านก็อาจจะมีคอมเมนต์ว่าเอ้ยจาน เดี๋ยวมีคนอยากลองทำแล้วทำให้เสียหาย แน่นอนครับผมไม่ต้องกลัวครับ ความเสียหายมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะครับ มันดราม่าหลายๆมุมของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะ
ข้ามสวยด้วยครับ
นี่นะฮะ
ได้เตะมุม
อ่ะ ผมไม่ใส่ชิปเอ่อไม่ใส่คาปานะครับ เพื่อนๆบอกว่าถ้าไม่ใส่คาปาเสียงไม่ดังไม่เกี่ยวนะครับผม ไม่เกี่ยวนะครับ มันเป็นแค่สำรองไฟนะครับผม มาเดี๋ยวมาลอง เปิดเพลงเทสกันดีกว่า เปิดเครื่องครับ เอ้ยเสียบสายครับ จ่ายไฟครับ เปิดเครื่องครับ
ก่อนเลยครับ จะครบเจ็ดนาทีนะครับ
ขออภัยครับ ตรงนี้ยังไม่เลื่อนมานะฮะ ไม่ได้ต่อคาราโอเกะไม่ได้ต่ออะไรตรงนี้ ใช้ เอ่อเลื่อนไปทางฝั่งภาษาอังกฤษนะครับ มาเปิดไมค์ครับ อ่าเสียงดังแล้วนะครับ เดี๋ยวเราผมมาลองแตะเบสนะครับ ตอนนี้ไม่ดัง มันต้องเชื่อมต่อก่อน ค้นหาบลูทูธแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ Wuxi Audio เนาะ ตัวแท้นะครับ สามจี อ่ะเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วครับ เปิดเพลงนะครับ
เรากลับมาแต่กลับมาได้
ผมจะเปิดเพลงนะครับ
สุดท้าย วันนี้ครับ
อ่าเสียงกลางดังปกติครับ เบสให้ผมลองจิ้มดูครับ อ่าดังแน่นอนครับ เปิดเบสครับผม
มีแฟนทั้งที่เลือกให้ดีๆนะนวลน้อง อย่าให้เพื่อนเขามองว่าแฟนของน้อง ไม่หล่อหล่อมากไม่ดีขนาดที่นี้ก็พอถึงไม่ขึ้นแป้นรอก็ติด
ดังปกติครับผมก็ เราก็ทำการใส่ คาปลากลับลงไปนะครับแล้วก็เอาพัดลมมาใส่นะครับผม เดี๋ยวผมใส่คาปลาให้ดูนะครับ
ดูยาวๆ จริงๆ
ผมจะทำการเติมตะกั่วไหม้ลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ที่ดูดตะกั่วมาดูดออกนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเพิ่มพื้นที่นิดนึงเนาะมันมันติดกล้องนะครับ ปึ๊บอ่าฝั่งนี้เนาะ เนี่ยเอาหัวแรงไปจี้เลยครับ แล้วก็ ดูดออกครับ อุ้ย ดูดไม่โดนนะฮะ โอเคออกแล้วนะครับ อ่ะ ออกแล้วนะฮะนี่นะครับผมเป็นร่องเป็นรูแล้วนะครับ ก็เอาตะอ่าใส่ให้ทุกขั้วนะครับแถบนี้คือขั้วลบนะครับแถบนี้เป็นขั้วบวกที่มีขี้ๆขาวๆนี่คือขั้วลบนะครับขั้วลบแบบนี้นะฮะ ใส่ลงไปเลย โอเค แล้วก็ ลงตะกั่วครับผม หัวแรงวางครับตะกั่วเติมครับพอหัวแรงวางครับตะกั่วเติมครับ พอแล้วครับ นิดนึง โอเค เรียบร้อย แล้วก็ ติดตั้งพัดลมครับวางซิลิโคนลงไปนิดนึงนะครับผมระบายความร้อนนะครับช่วยระบายความร้อนนะครับ แล้วก็ใส่ พัดลมลงไปพัดลมก็เดี๋ยวทำความสะอาดนิดนึงนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ ใส่พัดลมลงไปครับ โอเค มาเทระบบเต็มระบบนะครับผม เสียบไฟ ตึง เปิดเครื่อง อ่า เชื่อมต่อเรียบร้อยครับ เปิดเพลงครับ
มีแฟนทั้งทีเลือกให้ดีๆนะการดาอย่าให้เพื่อนนินทาไปพาใครมา เป็นแฟนเลือกหุ่นดีๆถ้าหากไม่มียังขาดแคลนมองพี่นิดเนื้อแน่นแล้วจะได้
เรียบร้อยครับผม ใช้งานได้ครับ ทำได้นะครับ โดยการ เปลี่ยนชิป โดยการใช้แค่หัวแร้ง แล้วก็ลวดสับตะกั่ว แล้วก็ตะกั่วนะครับผม นี่ฮะ ก็จะจะตะกั่วหนาๆอย่างนี้เลยนะครับ โอเคครับผม อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีเครื่องเป่าลมร้อนนะครับ แล้วก็อยากทำตามนะครับ แล้วก็ให้ผมทำเป็นตัวอย่างนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณมากๆครับผมที่ดูจนจบคลิปนี้นะครับผม หวังว่าเพื่อนๆที่ดูก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ชิปตัวอื่นก็เช่นเดียวกันนะครับผม ทำหลักการเดียวกันเลยนะครับ เติมไปก่อน แล้วก็ยกออก แล้วก็ซับตะกั่วนะครับ แล้วก็เอาของลงใหม่ลงไป แล้วก็เติมตะกั่ว แล้วก็ซับตะกั่วให้มันพอดีพอดีนะครับ โอเคครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปครับผม อย่าลืมฝึกฝนนะครับผม ฝึกฝนเยอะๆ จะทำให้เรามีความชำนาญมากขึ้นนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe ด้วยนะครับหรือว่าใครอยากสนับสนุนนะครับผมก็มีปุ่ม Super Thanks นะครับผมกดให้กำลังใจกันได้ครับผมอยากอุดหนุนกันนะครับ
พูดไม่โกหกพี่ไม่ชอบพกความหล่อเพราะกลัวหล่นหายลงท่อและพกความหล่อมาเท่านี้
โอเคครับผมแล้วเจอครับสวัสดีครับบ๊ายบาย